เครดิตการ์ด บัตรเครดิต คือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้จ่ายแทนเงินสด เป็นหนึ่งในประเภทของสินเชื่อส่วนบุคคลที่ให้บริการโดยธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันทางการเงิน หลักการทำงานของบัตรเครดิตคือ ยืมเงินจากธนาคารเพื่อชำระค่าใช้จ่ายก่อน แล้วจึงจ่ายคืนตามระยะเวลาที่กำหนด หากเกินเวลาที่กำหนดผู้ใช้บัตรเครดิตจะต้องถูกคิดดอกเบี้ย โดยบัตรเครดิตนี้เป็นสื่อกลางที่ใช้แทนเงิน และด้วยลักษณะการกู้ยืม จ่ายก่อน คืนทีหลัง ทำให้บัตรเครดิตมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า บัตรสินเชื่อ
นี่คือตัวอย่างบัตรเครดิตที่ใช้ได้ในทั้งประเทศและต่างประเทศค่ะ สอง บัตรเครดิตที่ใช้ได้เฉพาะในประเทศ Local Credit Card บัตรเครดิตที่ใช้ได้เฉพาะในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว โดยผู้ออกบัตรจะเป็นสถาบันการเงินไทยหรือธนาคารในประเทศไทย ซึ่งบัตรเครดิตประเภทนี้จะมีชื่อเรียกแตกต่างกัน รวมถึงเงื่อนไขในการใช้บัตรอีกด้วยค่ะ และ สาม นะคะ บัตรเครดิตเฉพาะร้านค้า Store Card หรือ Private Label Card บัตรเครดิตเฉพาะร้านค้ามีรูปแบบใช้งานเฉพาะเจาะจงแต่ละร้านค้า อาทิ บัตรเครดิต เค ที ซี บางกอกแอร์เวย์ วีซ่า แพลตินัม เป็นต้นค่ะ โดยบัตรเครดิตแต่ละใบนะคะ อาจมีในส่วนของสิทธิพิเศษต่างๆ เพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่ถือบัตรอีกด้วยค่ะ และนี่คือตัวอย่างบัตรเครดิตเฉพาะร้านค้าค่ะ
ข้อดีของบัตรเครดิต ความสะดวกสบาย การใช้บัตรเครดิตทำให้เราไม่ต้องพกเงินสดไปทุกที่ เพียงแค่ใช้บัตรเครดิตในการชำระเงินได้ทันที สอง โปรโมชั่นและสิทธิประโยชน์ บัตรเครดิตมีโปรโมชั่นและสิทธิประโยชน์มากมาย เช่น การสะสมแต้ม ส่วนลด โปรโมชั่นการช้อปปิ้ง สาม ความปลอดภัย การใช้บัตรเครดิตช่วยป้องกันความเสี่ยงในการถูกขโมยเงินออก นอกจากนี้ บัตรเครดิตยังมีระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย เช่น ระบบตรวจสอบประวัติการใช้งาน การยืนยันตัวตน สี่ การสร้างประวัติเครดิตบูโร การใช้บัตรเครดิตได้ช่วยสร้างประวัติศาสตร์เครดิตบูโร หากใช้อย่างรอบคอบและชำระเงินตรงเวลา เครดิตของเราจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และสามารถขอสินเชื่อได้ง่ายในอนาคต
คุณสมบัติเบื้องต้นในการทำบัตรเครดิตนะครับ หนึ่ง ฐานเงินเดือน ต้องมีฐานเงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจะต้องแสดงเอกสารยืนยันรายได้ด้วย เช่น สลิปเงินเดือนเป็นต้น ในส่วนที่สองนะครับ ระยะเวลาในการทำงาน ส่วนมากธนาคารมักจะขอสลิปเงินเดือนย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือน ดังนั้นควรทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก เดือน ประวัติการชำระหนี้ ไม่ควรมีประวัติค้างชำระหนี้หรือติดเครดิตบูโร เพราะจะทำให้ธนาคารไม่อนุมัติครับ คำแนะนำ หนึ่ง ควรวางแผนการใช้จ่ายเงิน โดยใช้จ่ายเงินไม่เกินจำนวนที่สามารถชำระได้ในแต่ละเดือนเท่านั้น และควรเลือกบัตรเครดิตที่มีกำหนดยอดชำระรายเดือนคงที่ เพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายเกินตัว สอง ตรวจหลักฐานการใช้เงินผ่านบัตรเครดิตทุกครั้งเมื่อซื้อสินค้าและบริการ โดยใช้บัตรเครดิตต้องเก็บสลิปบัตรเครดิตเพื่อเป็นหลักฐานทุกครั้ง สาม ซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้าที่ไว้ใจได้ เนื่องจากการใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้าและบริการ สามารถแสดงบัตรเครดิตแก่ผู้ขาย และเซ็นชื่อในสลิปบัตรเครดิตที่ร้านค้าเตรียมไว้ สี่ ต้องรีบชำระหนี้บัตรเครดิตก่อนหนี้อื่น ๆ ในกรณีที่มีหนี้สินหลายประเภท เนื่องจากดอกเบี้ยบัตรเครดิตมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าประเภทอื่น ๆ
วิธีการคิดดอกเบี้ย การคิดดอกเบี้ยแบ่งเป็น สอง ส่วน เมื่อเราเลือกอัตราการจ่ายขั้นต่ำ ส่วนที่ หนึ่ง คิดดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดรวมตามการใช้จ่ายจริงทั้งหมด แต่วันบันทึกรายการจนถึงวันครบรอบตัดบิลยอดค่าใช้จ่าย ส่วนที่ สอง คิดดอกเบี้ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ค้างชำระตั้งแต่วันที่จ่ายขั้นต่ำ จนถึงวันตัดรอบบิลใหม่ในเดือนถัดไป วิธีการคิดดอกเบี้ย ตัวอย่าง เมื่อมียอดใช้จ่ายทั้งหมด สามหมื่น บาท และตัดรอบบิลในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน และต้องชำระภายในวันที่ เก้า ของเดือนถัดไป ในวันที่ สิบสาม เลือกจ่ายขั้นต่ำไป สามพัน บาท ดอกเบี้ยจะถูกคำนวณดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ยอดรวม สามหมื่น บาท คูณดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบสาม วัน วันที่จ่ายทั้งหมด สิบสาม วันในรอบบิล ต่อ สามร้อยหกสิบห้า เท่ากับ สองร้อยสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาท ส่วนที่ สอง ยอดค้างชำระ สามหมื่นสี่พัน บาท คูณดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบเจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่จ่ายขั้นต่ำจนถึงวันตัดรอบบิลใหม่ ต่อ สามร้อยหกสิบห้า เท่ากับ สามร้อยสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง บาท ดังนั้นรอบบิลต่อไปที่ต้องจ่ายคือ สามหมื่นสี่พัน บวก สองร้อยสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บวก สามร้อยสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง เท่ากับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบจุดสี่หนึ่ง บาทค่ะ ข้อควรคำนึง หนึ่ง ชำระยอดเต็มทุกครั้งหรือจ่ายชำระขั้นต่ำให้ตรงตามกำหนดชำระ สอง ควรเก็บเงินสดไว้ส่วนหนึ่งของรายการ เพื่อชำระในยอดจำนวนเต็มในทุกเดือน สาม ใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติรอบรู้ส่วนลดและสิทธิพิเศษต่างๆที่ได้รับจากการใช้งานเพื่อประโยชน์สูงสุดของตนเองค่ะ